อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเราตัดเนาะเรากดไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าใบมีดมันจะค่อยๆลงมา
ค่อยๆอ๋อ
เรากดไปเรื่อยๆ เอาท่อมาลองใช่ เรากดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะตัดเลย
อ่า
มันก็จะตัดออกไป
มันจะ
อ๋อ
เลยค่ะ
เป็นทีละข้อใช่ไหม
มันเหมือนกรรไกรก็ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดเบี้ยวไม่เป็นไร เพราะว่า เราต้องเอามันฝั่งอย่างนี้
ผมเต็งแต่ยังไง ก็น่าจะตรงกว่าเลื่อยนะ
อยู่แล้ว
อ่าจริง
ถ้าเราเล็งตรงก็ตรง
ตรงกว่าเลื่อย
แต่ถ้ามันเบี้ยวไม่เป็นไรนะคะ เบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไร
นิดหน่อย
เพราะว่ายังไงเราก็ต้องยัดอย่างนี้อยู่ดี
นิดหน่อย
แล้วเราติดกาว
ครับ
โอเคค่ะ ทีนี้เราจะวัด เราจะมีสายวัดเนาะ
ฮะ
วัดในฝั่งเซนติเมตรนะคะ อย่างเช่น อันนี้กอไก่7ใช่ไหม2ชิ้นนะคะ ก็วัด
ครับ 14
7ชิ้น ก็เขียนกอไก่1อย่างเงี้ย
ฮะ
กอไก่2อย่างเงี้ยค่ะ ก็วัดไปเรื่อยๆ
อ๋อแล้วเขาตัดทีเดียว
แล้วค่อยตัดก็ได้ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวหนูหาไอ้นี่มาให้ ได้ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ใช่ใช่ ค่ะ ไหนเลย พลิกด้านใช่
อ๋อ
แล้วเราก็ต่อเริ่มต่อมา
แล้วองศาเราก็ปรับเอา
งองู เดี๋ยวเราจะปรับทีหลัง
อ๋อครับ
ต่ององูมาก่อน
งองู
อ่า
งองู
คอควายอ๋อแล้วก็ฉอชิง
โอเค
ค่ะอันนี้เดี๋ยวหนูสอนอีกทีหนึ่งเพราะว่าล้อหน้ามันยังไม่มา เขากำลังเจาะ
อ๋อ
แล้วต่อด้วยสามทาง
สามทาง โอเคประกอบคร่าวๆ ครับคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวทากาว QC ก่อนทากาว ก็ประมาณนี้เนาะลักษณะ ประมาณนี้ ครับผมได้ไม่เป็นไรครับ ว้ายพับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ยังไม่ได้ทากาว อันนี้ประกอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้เข้ามาเช็คแล้วก็ทากาว คนอบรมเยอะอยู่นะ เป็นร้อยคนเกือบร้อยแล้วนะ โครงการเขาจะมีทุกเดือนนะครับ โอเคพี่อ้วนมีล้อแล้ว ครับนี่ นุชไปทำวีลแชร์ให้พี่อ้วนมานี่ไหนสาบลองใส่ดูดิ ลองให้ลูกก่อนดิเออลองให้ลูกก่อนดิ ลองดิเออ ลองดิสาบใส่ได้เปล่า ลองดูดิ ซับของพี่อ้วนนี่ เดี๋ยวนุชเจอพี่อ้วนลงมาเดินเล่นหาแสบกับคุณแม่คุณยายด้วยนะ นี่เป็นไง นี่ไง อะไรวะไม่สนใจไม่ตื่นเต้นเลยเหรอนุชนึกว่าสาบไปตื่นเต้นเล่นดมอะไรหน่อย